สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิด USA ค่ะปนิดไม่ได้ทำคลิปหรือปนิดไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆอันนั้นก็เพราะว่า มันยังมีอาการจุกอยู่ในอกนั่นเองนะคะก็คือ ไม่สามารถที่จะ เล่าหรือทำอะไรได้เยอะๆนั่นเองนะคะมันก็ คอยแต่จะ น้ำตาไหลนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปนิดจะ ค่อยๆปรับไปนะคะ หลังจาก ที่ ปนิด อาศัยอยู่คนเดียว ครบเดือนแล้วนะคะ ครบเดือนเมื่อวานนี้แหละแล้วมันก็มีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ ป้านิดเอง จะต้อง เผชิญนะคะก็ มันมี ผู้คนหลากหลายเข้ามาในชีวิตนะคะซึ่งบางที แรกๆเราอาจจะไม่รู้จักหรอกนะคะว่าจุดประสงค์ของผู้คนที่เข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาหาเราในช่วงที่เราอยู่ตามลำพัง มันจะมีนะคะเดี๋ยวป้านิดจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละจริงๆแล้วป้านิด กะจะเล่าในส่วนที่ป้านิดได้วางแผนชีวิตเอาไว้ ว่าชีวิตของป้านิดจะดำเนินไปในทาง ทิศทางไหนนะคะอันนั้นจริงๆแล้วป้านิดจะเล่าตรงนั้นให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าป้านิดขอข้ามช็อตนั้นไปก่อนนะคะป้านิดขอเล่าใน เรื่องราวนี้ก่อนค่ะ นั่นก็หมายถึงว่า จะมี เพื่อนนะคะจะมีเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยเจอกันมานานนานแล้ว หลังจากที่เจอกันเขาอาจจะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็หายไปจากชีวิตเรา แต่หลังจากที่ คุณลุงเสีย เขาส่งข้อความมา ทุกวันนะคะ ตอนแรกๆป้านิดก็ หลงดีใจนะคะว่าอุ๊ยเรามีเพื่อน แต่พอต่อมา เขาบอกว่า พี่นิด พี่นิดอยากมาอยู่กับหนูไหม มาอยู่เป็นเพื่อนหนูก็ได้นะ ป้านิดก็ ถามไปนะคะว่าอ้าวแล้วจะอยู่กันยังไงลูกเต้าจะอะไรยังไงโอ้ยมาเช่าอยู่กับหนูก็ได้ว่างั้นนะคะป้านิดก็อ้าวเดี๋ยวป้านิดขอคิดดูก่อนนะป้านิดก็บอกแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว เขาก็หายไปอีกหลายวันนะคะพอ มาอีกทีก็ส่งรูปบ้านมาบอกว่าเนี่ยพี่นิดสนใจบ้านหลังนี้ไหม ถ้าพี่นิดสนใจหนูซื้อไว้ให้คนเช่าหนูจะขายให้พี่นิดก็ได้นะ ป้านิดก็เลยบอกว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พี่นิดคงไม่ลำบากที่จะอยู่คนเดียวที่นี่ พี่นิดวางแผนเอาไว้ว่าพี่นิดจะย้ายไปอยู่กับเพื่อน เพื่อนในที่นี้ก็คือเป็นน้องสนิท สนิทกันจริงๆเลยนี่แหละนะคะ อยู่ที่ฮาวายนะ เขาก็บอกกับ ป้านิดบอกว่า อยู่ที่ฮาวายอ่ะเศรษฐกิจมันสูงนะค่าใช้จ่ายอะไรมันก็แพงนะคะแต่ป้านิดก็ไม่ได้ตอบเข้าไปหรอกนะคะว่าอยู่อย่างไรอะไรยังไงนะคะอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าป้านิดไปอยู่ที่โน่น ป้านิดก็มีแผนอยู่นะคะว่าจะอะไรยังไง แต่ พอเห็นข้อความนั้นแล้วป้านิด ก็เลยมานั่งหนอคนก็เพียงแค่อยากจะ ขาย อยากจะให้เราซื้อบ้าน แค่นั้นเองนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงนะคะส่วนผู้ชาย ก็จะมีนะคะเพื่อนรอบบ้านในบริเวณนี้ถามว่าป้านิดจะไว้ใจใครไหม ในส่วนตัวของป้านิดเองเนี่ย ป้านิดรู้นะคะป้านิด จะเป็นคนที่ระแวดระวังเป็นพิเศษป้านิดจะเป็นคนที่ไม่ชอบจะ ใกล้ชิดไม่ชอบที่จะไปไว้วางใจคนอื่นมากนักนะคะถึงแม้ว่า คนที่เข้ามาหาป้านิด บางคนเขาก็ดีนะคะบางคนก็ดีจริงๆนี่แหละแต่บางคนเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไรและผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก่อนหน้าที่ คุณลุงเขาจะเสียชีวิตไป เขาก็ มาหยุดทักทายนานๆทีเขาถึงจะมาหยุดทักทายทีนึงนะคะพอดีวันนั้นลูกสาวของคุณลุงกับลูกเขยของคุณลุงมาแล้วป้านิดก็ไปยืนคุยกันที่ลานจอดรถนะคะเขาเห็นเขาก็จอดรถแล้วก็ลงมาทักทายลงมาคุยแล้วก็ พูดในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณมีอะไร ก็ บอกฉันได้นะ อยู่รู้ว่าฉันอาศัยอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหมว่าคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้ เอา อะไรเนี่ยนะคะเขา ป้านิดก็ไม่เข้าใจว่าในความหมายของเขานั้นคืออะไรแต่จริงๆในส่วนตัวของป้านิดนี่ป้านิดก็คิดอยู่แล้วแหละนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะ เชื่อใจใครได้จริงๆนะคะก็คือต้องระมัดระวังตัวเองระมัดระวังผู้คนในช่วงเวลาที่รอจะ ย้ายก็น่าจะ ปี หรือไม่ก็เกือบ2 ปีประมาณนั้นเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ป้านิดก็จะ อยู่ตามลำพังแล้ว ถ้าอยากจะไปไหนมาไหนก็จะได้บอก ลูกสาวของคุณลุงเที่ยวมาดูแลบ้านให้นะคะอ้าวสำหรับคลิปนี้เล่าสั้นๆแค่นี้ ยิ้มได้อยู่นะคะเมื่อวานก็นั่งร้องไห้ไปทั้งวันแหละนะคะก็ไม่รู้บางทีมันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะนั่งร้องไห้คนเดียวนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ป้านิด จะ พยายาม ปรับ จิตใจ ให้ ฟื้น ได้ไวที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะเดี๋ยว พบกับป้านิดได้ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวป้านิดจะมีเรื่องราวดีๆมีอะไรมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในคลิปต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ